ถูกดีพร้อมอยู่ในชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย จะซื้อแปลงเล็กก็ได้ จะซื้อแปลงใหญ่ก็ขาย ราคาเพียงตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมที่ดินราคาถูกๆนะคะทำเลดีทำเลทองสักสองแปลงนะ ซึ่งที่ดินทั้งสองแปลงเนี่ยรูปแปลงสวยมากเลยนะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตรนะคะ ส่วนรูปแปลงถ้าเราจะรวมกันทั้งสองแปลงเลย เนื้อที่ห้าไร่กว่าๆเนี่ยจะกว้างติดถนนเกือบๆหนึ่งร้อยเมตรเลยนะทุกคน เนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม ถนนสาธารณประโยชน์จะกว้างอยู่ประมาณนะคะ น่าจะ หกถึงแปด เมตรเลย ด้านหน้ามีถนน มีคลองสาธารณประโยชน์ ส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินจะต่ำจากถนนที่โอเดินอยู่ประมาณหนึ่งเมตร โดยประมาณนะ เราอาจจะถมเพิ่มหรือว่าอาจจะมีการพัฒนาขุดดินนะคะ ขุดบ่อ แล้วก็เอาดินมาเปาะมาแปะนะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน จะได้ไม่ต้องลงงบประมาณที่เยอะกว่านี้ ที่สำคัญคือตอนนี้เจ้าของนั้นขายถูกมากๆเลย จากราคาตารางวาแล้วตรงนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ตอนนี้ใครที่สนใจซื้อเจ้าของตัดใจขายเลยนะคะ ด้วยความจำเป็นอยากจะเร่งขายแบบด่วนๆเลย เหลือเพียงตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าตกไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีเรารวมให้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้จะมีอยู่สองแปลงด้วยกัน ซื้อแปลงที่หนึ่ง ซื้อแปลงที่สอง หรือจะซื้อทั้งสองแปลงได้หมดเลย เจ้าของก็ขายให้นะคะ อย่างแปลงที่หนึ่งนะคะ เนื้อที่สามไร่กับหกสิบเก้าตารางวา รูปแปลงสวยมากที่ถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้ประมาณหกสิบกว่าเมตร ส่วนความลึกจากด้านหน้านะคะ ไปถึงท้ายที่สองฝั่งไม่เท่ากันนะ อีกฝั่งนึงประมาณเจ็ดสิบแปดเมตร อีกฝั่งนึงประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ นี่คือสามไร่หกสิบเก้าตารางวานะคะ รูปแปลงถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็แปลงที่สองนะคะ ต่อกันเลย แปลงที่สองเนื้อที่สองไร่กับสามตารางวานะคะ ซึ่งราคาเท่ากันเลยนะ ตารางวาละจาก ห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนแปลงที่สองเนี่ยหน้ากว้างติดถนนประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เมตร ความลึกก็คือประมาณ หนึ่งร้อย เมตรโดยประมาณนะคะ รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้คือเป็นพื้นที่ที่อ่าเป็นที่ดินโครงการจัดสรรมีการแบ่งล็อกแบ่งแปลงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วโฉนดเอกสารนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงเลยพร้อมโอน วันนี้พรุ่งนี้ได้เลย จริงๆแล้วนะคะ ไฟฟ้าประปาเนี่ยจะอยู่ต้นทางแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้ถึงสามทางด้วยกัน เราจะมาจากนะคะ ตลาดคลองสิบห้า ตลาดต้นไม้เนี่ยค่ะ ขับเข้ามาประมาณสี่กิโลนะคะ คือเข้าตรงออกไปเลยก็ได้ อาจจะมีทางเลี้ยวซิกแซกนิดหน่อยนะคะ หรือว่าเราจะมาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ห่างกันเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเอง หรือว่าเราจะเข้าจากทางถนนคลองสิบสี่นะคะ จะห่างกันอยู่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร เข้าได้ทุกทางเลยนะคะ ที่นี่เอาจริงๆแล้วรูปแปลงสวยมาก ถ้าเราจะซื้อทั้งสองแปลงเลย เจ้าของก็สามารถที่จะลดราคาให้ได้อีกนะคะ แต่ว่าได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ลองมาคุยกับเจ้าของเอานะคะ ส่วนณตอนนี้ก็คือขายราคาตามนี้เลยนะคะ ที่โอแจ้งไปตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้อะแต่ว่าเงินอาจจะยังไม่พออาจจะต้องรอนะ เจ้าของก็สามารถรอได้นะคะ ขอผ่อน สอง เดือน สาม เดือน ห้า เดือน หรือว่าปีหนึ่งก็อันนี้ลองมาคุยดูเผื่อเจ้าของใจดีอาจจะให้เราได้ในช่วงระยะยาวๆก็ได้นะคะโฉนดครุฑแดงทั้งสองแปลงเลยนะ จะซื้อทั้งสองแปลงก็ได้ ถ้าซื้อทั้งสองแปลงเนี่ยโอคิดว่าน่าจะได้ราคาพิเศษกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็สามารถซื้อได้นะคะ แปลงที่หนึ่งก็คือสามไร่หกสิบเก้าตารางวา แปลงที่สองก็คือสองไร่กับสามตารางวานะคะ ถ้ารวมสองแปลงเลยหน้ากว้างติดถนนเป็นร้อยเมตรเลยก็ถือว่าโอเคมากเลยเห็นไหม ราคาตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตามราคาทุกคนเข้าไปดูใต้คลิปได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ย สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากอนุสาวรีย์นะคะ ประมาณ หกสิบหก กิโลเมตรเอง เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไว้ตรงนี้เราจะซื้อไว้เพื่อจะอยู่อาศัยเอง จะทำเป็นรีสอร์ทที่พักตากอากาศ จะทำเป็นอาณาจักรส่วนตัว เป็นทำการค้านะคะ คาเฟ่ ร้านอาหารแบบในสวน อารมณ์เหมือนแบบมีต้นไม้เยอะๆ บรรยากาศฝั่งตรงข้ามจริงๆแล้วเป็นทุ่งนานะ ก็ถือว่าจะได้ feel แบบหลายๆ feel เลยนะ สนใจรีบมาดูเลยที่นี่คือพิกัดนะคะ ตำบลองครักษ์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนั่นเอง อย่างที่ดินแปลงที่หนึ่งนะคะ เนื้อที่สามไร่กับหกสิบเก้าตารางวาเนี่ย ถ้าเหมายกแปลงเลยนะ ก็จะเป็นเงินนะคะ สี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่คือราคายกแปลงเลยรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างแปลงที่สองนะคะ เนื้อที่สองไร่กับสามตารางวา ก็จะเป็นเงินนะคะ ราคาเหมายกแปลง สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลย เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพาไปชมก่อนลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้ ทั้งเป็นภาพมุมสูงแล้วก็จะเป็นภาพมุมเตี้ยเป็นยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆคือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สวยมากทำเลดีมากทำเลทองมากๆเลยนะ ตามจากถนนอยู่ประมาณน่าจะหนึ่งเมตรได้ปะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้แปลงไหนไม่รู้นะคะรอชมนะ สองแปลงสองโฉนดนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนี่คือคลองสาธารณประโยชน์นะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเป็นถนนสาธารณะนะคะแต่ว่าด้วยไม่ค่อยมีคนวิ่งนะคะก็เลยอาจจะเป็นดูเหมือนถนนรกร้างนะคะนี่ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะเดินทางเข้าออก สะดวกสบายมากๆเลยนะวิปลาเยอะมากเลยอะในน้ำ นี่เลยค่ะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะมีทั้งหมดสองแปลงด้วยกันนะทุกคนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยตรงนี้เข้าออกได้ถึงสามทางเลยนะเราจะมาจากตลาดคลองสิบห้านะคะตลาดต้นไม้ก็ได้หรือว่าเราจะมาจากนะคะถนน คลองสิบสี่เลียบคลองสิบสี่นะคะก็ได้นี่เห็นไหม ตรงนี้นะคะมีทั้งหมดสองแปลงด้วยกันสนใจแปลงไหนชอบแปลงไหนจองได้เลยค่ะรูปแปลงสวยทั้งสองแปลงเลยค่ะทุกคนนี่คือแปลงที่หนึ่งแล้วกันเนาะโอเรียกว่าแปลงที่หนึ่งนะคะนับจาก ที่ติดกับเพื่อนบ้านที่ถมดินแล้วนะคะตรงนี้ จากตรงนี้ค่ะทุกคนเราขับรถตรงออกไปทะลุนะคะตลาดต้นไม้คลองสิบห้าได้นะทุกคนห่างกันประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะแปลงนี้นะคะคือเรียกว่าเป็นแปลงที่หนึ่งแล้วกันเนาะเนื้อที่ทั้งหมดคือสามไร่กับหกสิบเก้าตารางวานะคะส่วนรูปแปลงเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยทุกคนถือว่าสวยมากๆเลยหน้ากว้างติดถนนประมาณหกสิบเมตรนะคะส่วนความลึกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบหก เมตรเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยถนนจะเฉียงเฉียงนิดนึงนะคะถ้าเรายืนดูแบบนี้เราอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ส่วนด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเก้าเมตรนะคะมีต้นไม้บ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้เหมือนเหมือนไม้ป่านะคะทุกคนนี่ ปลูกอยู่เยอะในระดับหนึ่งเลยนะคะแปลงที่หนึ่งเนื้อที่สามไร่กับหกสิบเก้าตารางวานะคะส่วนแปลงที่สองตรงนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย ตรงนี้แปลงที่สองนะคะเนื้อที่สองไร่กับสามตารางวานะคะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้ ติดถนนเหมือนกันเลยนะถนนสาธารณะตรงนี้กว้างน่าจะประมาณสิบเมตรได้นะคะนี่ แปลงนี้สองไร่กับสามตารางวานะคะราคาเท่ากันทั้งสองแปลงนะซื้อแปลงเดียวก็ได้นะคะหรือจะซื้อสองแปลงก็ได้ถ้าซื้อสองแปลงก็อาจจะมาต่อรองราคากับเจ้าของได้เพิ่มเติมนะคะนี่ ราคาตรงนี้นะคะทุกคนตารางวาละเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะนี่หรือว่าไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทติดถนนยาวๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม ทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราจะซื้อสองแปลงรวมกันนะจะได้หน้ากว้างติดถนนประมาณเก้าสิบเมตรเลยความลึกก็ประมาณเจ็ดสิบแปดถึง หนึ่งร้อยเมตรโดยประมาณนะคะด้านขวามือของโอตรงนี้คือจะเป็นคลองสาธารณประโยชน์ตรงนี้คือจะเป็นถนนสาธารณะนะคะส่วนที่ดินอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลย นะ ที่ดินตรงนี้นะคะต่ำจากถนนน่าจะประมาณนะคะเมตรหนึ่งได้โดยประมาณนะ อาจจะมีน้ำขังบ้างนะคะ เพราะว่าเจ้าของเองเพิ่งจะเอารถแมคโครนะคะ เข้ามาเหยียบมาย่ำเนาะ มันก็เลยดูแบบเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วพัฒนาไม่ยากนะ ใครซื้อไว้ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะคะ จากตรงนี้นะคะเราตรงไปวัดป่านะคะ วัดป่าจะห่างกันประมาณ สองกิโลเมตรเองนะ มีวัดป่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ต้นไม้บริเวณรอบๆก็ถือว่าร่มรื่นในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เดินทางเข้าออกนะคะ จากถนนรังสิตนครนายกห่างกันก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเองนะคะ หรือว่าเราจะมาจากถนนเลียบคลอง สิบสี่ ก็จะห่างกัน หกร้อยห้าสิบ เมตรโดยประมาณนะคะ มาจากตลาดต้นไม้คลอง สิบห้า ห่างกัน สี่จุดห้า กิโลเมตร มาจากตลาดต้นไม้ไก่คู่ห่างกัน สี่จุดสี่ กิโลเมตร ทุกคนสวยไหมดูสิคะ นี่เลย บรรยากาศยามเย็นกับที่ดินสวยๆนะคะ สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะนี่ ตรงนี้ไม่ใช่บ่อน้ำนะ อาจจะเป็นพื้นที่น้ำขังนี่ นี่เลยค่ะ เรามีเสาเขตหลักเขตแนวเขตอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดสิ้นสุดนะคะ จากด้านหน้าตรงนี้ไปถึงนู่นด้านหลังด้านท้ายนะคะ ด้านหน้าตรงด้านท้ายรถโอนะคะ จะมีเสา ปูนเสาคอนกรีตปักอยู่เรียบร้อยนะคะนี่ นี่คือถ้าเกิดรวมกันนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดก็ห้าไร่กว่าๆนะคะ แต่ว่าเราแบ่งขายได้นะคะ จะเอาโฉนดแปลงไหนก็ได้ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทั้งสองแปลงเลย ที่นี่คือตำบลองครักษ์นะคะ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ นี่ สวยไหมคะทุกคน ราคาเพียงแค่ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทเอง ราคานี้รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นการพาชมนะคะ ที่ดินเปล่าๆนะคะ อุ๊ย ข้างหน้าสวยมากเลยทุกคนดูสิ รังนกเต็มเลยเห็นไหม รังนกกระจาบ เขียวๆนะคะ เต็มต้นเลย แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถนนหนทางนะคะ มีรถเข้าออกสัญจรไปมาตลอดนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจซื้อตรงนี้ เราซื้อไว้นะคะ ในวันข้างหน้าถือว่าเป็นที่ดินที่มีอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้ ซื้อไว้เพื่อนะคะ จะอยู่อาศัยเองนะคะ หรือจะทำเป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ได้นะ เหมาะมากๆเลย เพราะว่าใกล้ๆเนี่ย มีวัดป่า มีศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่หลายแห่งมากๆเลยนะคะทุกคน ที่นี่คือบ้านสวนคลองสิบสี่นะ ที่นี่จริงๆแล้วมีที่ดินอีกเยอะแยะมากมายเลย โอจะทยอยนะคะ รีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะ เพราะว่าแต่ละแปลงแต่ละมุมเนี่ย ตำแหน่งทำเลที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่รวมๆแล้วถือว่าบรรยากาศดีอยู่ใกล้กับทำเล ทองมากๆเลย เพราะว่าห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเอง อย่างแปลงนี้ห่างกัน หนึ่งจุด แปดกิโลเมตรนะคะ มาจากฟิวเจอร์ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร มาจากอนุสาวรีย์ประมาณ หกสิบหก กิโลเมตรเอง อ่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้ โดยเรื่องของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ